ครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ขุสุคนนำเด้อจ้า มื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนล สิพาพี่พาน้องมากินหยังน้อจ้า
ใส่กรอก
ไส้กรอก
ไส้กรอก เป็นไส้กรอกเนื้อเด้อจ้า เนื้อหยังเอ่ยวาย
เนื้อหมู
จ้า
เนื้องัว
เนื้อหมูกับเนื้องัวเนาะ อ่ะระเบ้อ
เอาเข้าบ่
เดี๋ยวมีเอ้ยวะมีเสือก
เนื้อหยัง
เอาเสือกออกให้ก่อน
เนื้อหมูนี่มักเนื้อหมูเป็นพิเศษเลย
กินหมู หมูกินหมู
อืม
หืม ปิ้งโดยใช้เตาถ่าน สิหอมหอม
แม่นจ้ะจ้ะ อืมแซ่บบ่ฝีมือผู้ใดมื้อนี้เนาะ
ฝีมือแม่นก
ฝีมือพ่อดำ
หืม
สิบดบ่เนี่ย
แซ่บบ่
เบ้อ
ให้จักโลก
เอาไปเลยหนึ่งล้านโลก
หนึ่งล้านคือกัน
แซ่บแฮง
ไอ้วายถามกันไอ้ถามเอื้อย
ไอ้ว่าจะถามน้องหุ่นบ่จ๊ะ
หึ
มื้อนี้แซ่บจักโกก
สี่แสนเลย
เอื้อยบ่ได้ถามกันเอื้อยถามเอื้อยวาย
อ๋อ
แซ่บบ่จ๊ะเอื้อยวาย
แซ่บมาก
เอื้อยให้จักโลกมื้อเนี่ย
อิหยัง
ไอ้วาย
ให้ห้าแสนโลกเลย
ขิงกันละหนึ่ง
อืมจ้ะอืม
เออหมดกัดไหม
อืมอืมแซ่บอืม
อืม มื้อนี้นั่งอยู่ไสจ๊ะ
อยู่พื้นจ้ะ
อยู่สวนปาล์ม
อืม
อืมสวนปาล์ม
อืม อากาศดีๆเลย
อืม
อือหือ
อืม
ไปไหนอากาศดีบ่
หมดกัดไหม
กัดหมดคืน
เดี๋ยว กินคลิปเดี๋ยวก่อน ถ้าบ่อิ่มเดี๋ยวกัด
กัดหมด
อืม
ผักหยังคือกรอบ
คนกัดหมด
หือ
ผักกะหล่ำกรอบกรอบ
อืม
อือกัดหัวขากันเว้ย
อืม อืม
อืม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  เจ็บเด้
อือ
เอาอีกบ่ละเบอะ
ข้าวบ่
กินเบิดไปแล้วอันหนึ่ง เอาเสือกออกนำ
ไอ้เบ้อคือเก่งค่ะ
มาดีเลย เดี๋ยวคาคอ
แล้วเบิดรู้จักต้นปาล์มบ่ ต้นปาล์มเป็นจั่งใด
มันมีแหลมๆ แล้วก็ใหญ่ๆ เบิ่ม
บึ้ม แบบบิ๊กเบิ้มเลย
มีใบสีหยัง
ใบสีเขียว
อันใหญ่ๆนี่น่าสิเป็นหมูเด้อจ้ะ
อันผอมๆเดะ
อัน
<laughs> อันยาวยาวเดะ
อันผอมๆยาวๆก็อาจสิเป็นจอยเด้อจ้ะ เป็นวาย
อืม
เพราะว่าจอยสูง
สูงเถอะเว้ย
<laughs>
อ้วนๆตันๆนี่เป็นน้องวุ้นแม่นบ่
น้อยๆอ้วน
หัวกัน
ก็เอื้อยบุญ
หืม พุงสวด
อืม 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 หมดกัดอ่ะ
มดกัดก็ให้มันกัดเลย อย่าไปทำร้ายร่างกายสัตว์ มันจะบาป
กัดมันคืนตี
สิเชื่อไผดีน้อบัดนี้ พี่น้องให้น้องวุ้นเชื่อเอื้อวายหรือน้องกันจ๊ะ แต่น้องวุ้นว่ากัดคืนเลยนะ
ถ้าเรากัดคืนเราสิบาป บาปจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ถ้าสมมุติว่ามดมันออกมา หางานหาเงินให้ครอบครัวนี่ เราไปทำ เราไปฆ่ามันเนี่ย คิดเบิ่งครอบครัวมันสิอยู่แนวใด
มีหลายคนจ้ะ ไข่ก็หลายฟอง
นั่นแหละ และแฮ่งต้องใช้ของหลายหลายไง แล้วคนคนเดียว หาเงิน <laughs>
อืม
เข้าใจบ่
อืม อยากกินเบิดจักอัน
สามอันแล้วครับ
ทำเพื่อพี่เพื่อน้อง
เอื้อยสองบวกสองได้อะไร
ได้แปด
สี่ สาม
ได้แปดได้
ได้สามขนาด ก็ได้สาม ใช่ไหมเอื้อย
อืม
คำใหญ่เลยน้องกัน เอฟ ซี ขอมา
อือหือ
แต่ว่ากินไปจักอันจ้ะ
สี่อัน
อันนี้หน่วยที่สองของระเบ้อ แต่ว่าในถาดยังเหลือสี่อัน เอามาสิบสองอัน น้องวุ้นกินไปแล้ว อันนี้อันที่สี่ เป็นการคำนวณที่แบบ <laughs> กินสี่ก็ต้องหักสี่ น้องกันกินสองก็ต้องหักสองออก น้องกันก็สิเหลือสอง สรุปไว้ว่ากินจักอันจ๊ะ
สี่อัน
ระเบ้ออิ่มยังครับ
ยังเลย อืมบอก
อืม อือ
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์
กดติดแชร์
กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนล ได้เด้อจ้า นู่นมีหยังสิบอกวะ
ฝากพี่ฝากน้อง อุดหนุนซอยน้องวุ้นแหน่เด้อจ้า และก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเอ็นดูน้องวุ้น น้องกัน เอื้อยวาย
หนึ่งสองสามสี่
ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยรวยเบอร์ ความเจ็บอย่าสิได้ ความไข้อย่าอย่าสู่มี สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ